thank นะทำทีละ,ะนะิดทีละหน่อยจนกลายเป็นรวดลายไทยที่มีความสวยงามมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมอุโบสถไปภูธาภาคด้านในไปตามขอพรพระพุทธศิลป์ซึ่งเป็นพระประธานอยู่ด้านในโบดหลงไท

ผมเชิญท่านเชิญ so ท่านมานะเชิญท oh. ่านมาแล้วก็ให้ปรากฏกายปวดจิตดวงวิญญาณต่างๆนะครับท่านอยู่ที่รูปนั้นแล้วก็ท่านลงมาแล้วล่ะครับวันนี้ท่านลงมาโดยตรงข้างล่างนะฮะตรงภาพียกหาเนี่ยท่านอยู่อยู่แบบแบบตรงที่รูปนี้นะครับเราจะมีการพูดถึง่อง เดี <mag> ๋ยวผมจะนิมนต์ท่านให้มาอยู่ตรงร่างสังสารของของท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้ผู้ชมนะครับแล้วก็จะได้เห็นชมพระบรมมีพระพร้อมๆกันนะครับจะได้เห็นในรูปภาพนะฮะท่านอยู่ในรูปภาพองค์นี้ก็จะเป็นของหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้นะฮะ ด,ดวงจิตดวงวิญญาณหลวงปู่ทวดที่เขาพุทธาพิเศษไว้แล้วก็อัญเชิญหลวงปู่มาอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่เห็นไปพร้อมกันนแบบสองภาพนี้ขึ้นพร้อมกันก็คืองงนจะครับหลวงปู่จ้าอยจะเป็นในรูปแล้วก็ตรงนี้ที่จริงเนี่ยสแกนในรูปจะไม่ติดนะครับถ้าสแกนในรูปเนี่ยถ้าไม่มีด,ดวงจิตวิญญาณะะก็ได้แต่รูปแต่จะไม่มีภาพในี่มีปรากฏขึ้นท่านผู้ชมน,นะครับเ<ม>พราะผมลองสแกนหลายที่นะที่เป็นรูปจะจะไม่จะไม่มีโอกาสได้เห็นว่าท่านนี้อยู่ในรูปภาพ ถ้าเป็นใจสังขงารท่านเนี่ยเราตามตามลูกปั้นเนี่ยนั่นจะอยู่ตอนนี้เป็นสิ่งมาจะจัน์มากครับเป็นเหมือนอย่างาที่เราเราได้ชมถ้าได้อยู่ในลูกบางปกติจะไม่อยู่นะครับเห็นหลายที่นะฮะจะไม่อยู่นะครับ

ได้มากา่านพระมสดาห์ทุกู่นานที่ทางร้อทุ่งพอรงแต่น้ีรนาะครับท่านผู้ชมเห็นไหมภาพจุดๆเล็กๆที่เื็นรูปร่างนะฮะที่อยู่ตรงแล่ๆหา้าเขานี่นะะนี่นะคะนรับน,นี่นะฮะ แล้วก็ที่ตรงด้านศีรษะท่านผู้ชมที่จะเห็น<แ>ที่ผมสกแกนให้ผู้ชมอยู่นะครับนี่แหละเราจะเห็นด้วยกันถ้ายืนอยู่ยืนอยู่ในด้านตรงตรงศีรษะของท่านนะครับนะครับขออนุญาตหลวงปู่นที่เรารบกวนหลวงปู่แล้วก็ขอเชิญดวงมีญ,ญาดวงจิตของท่านมาสแสดงปณิธานให้เราได้เห็นผ่านจอสกแกนนะครับ ผมแนะนำลูกปูชิ้นนิดหนึ่งเลยนะลูกปูแต่ก็ผมไม่มีสิทธิที่จะไปโยกย้ายของขงเขาต่างๆนะครับไม่โยกย้ายไม่ได้แต่ก็จะถามด้วยความสบายใจของเรานะที่เราสักนบนตรงนี้ลูกปูครับลูกปูเนี่ยที่ข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยเขาทําวิธีหรือทำจัดให้ลูกปู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าครับปู่ชอบไหมครับถ้าลูกปู่ชอบปู่ยกมือจะเป็นข้างใดก็ตามลูกปูยกมือให้เรา ชมบารมีสักครั้งนะครับหลวงปู่ครับหลวงปู่ครับหลวงปู่ชอบตามที่เขาจัดให้ไหมครับดอกไม้ตู้เทียนตู้บริจาคต่างๆนี่และครับอ๋อได้ชอบนะรับรู้ครับ ท่านผู้ชมมาภาพท่านบอกะท่านรับรู้นะครับท่านชอบท่านยกมือขึ้น้วครับยกมือขึ้นที่จุดเหลืองเนี่ยยกมือขึ้นท่านชอบอยู่นะครับตรงนี้ถือว่าจัดตรงนี้ท่านผู้ชมจัดจัดข้างหน้าเป็นทั้งหมดเลยทั้งพ่วงนี่จะเป็นครื่องอยู่ต่างๆเนี่ยถูกต้องนะครับท่านชอบชอบตรงนี้แต่ที่ตรงนี้ท่านไม่ได้บอกนะครับคงจะหุาขึ้น

ท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่วัดศรีภุมพรนะวัดหนองผู่จอนนะครับพระดินพระกุณทีท่านละสังขารนะครับสังขารท่านเนี่ยไม่เน่าไม่หมอยนะท่ผู้ชมได้ชมอยู่นี้นะเราอย่างนะเราท้องแกนรูยางอยู่ดู วิญาณนข้าสนี้ต่างๆท่านรับรู้นะครับท่านอยู่ในนเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับให้ที่เห็นนะท่านผู้ชมอยู่ที่ผมชให้ท่านรับทรี่ท่านไปยืนอยู่ตรงนี้นะฮะคิดที่ผมสแกนได้นะฮะสแกนบูญท่านสแกนจากวนรุโงนมาแล้วก็อยู่ตงนอย่างที่ท่านผู Ooh, <c oughs> <c oughs> ้ชมตรงนี hmm. yeah, yeah, ้นะครับถ้าใครกลับไหวไอ้ที่รถสีพรุเนี่ยนะครับท่านอยู่ที่นี่ ะครับรองว่าได้ผลแน่นอนไม่ต้องไปกับที่อื่นครับที่อื่นไม่แน่ใจว่าท่านจะอยู่ตรงไหนพวกมันแต่ตรงเนี้ยท่านอยู่แน่นอนครับตรงนี้ท่านอยู่อยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ท่านยืนอยู่ตรงนี้ท่านก็มีความมั่นใจวท่านจะยืนอยู่ตรงนี้

เราที่เราเราพลาดเาต่าจะเอใจเราจะที่เราอุต่าาต้กาทาตันเจดวงิญญาณูเราความบริสุทธิ์เราขอดูดววิญญาณ บุญเยี่ยมบุญบารามีบุญบาเรามีเราย่อมสังเกตบุญบาลมีเรบบา,าต้องสแกนจะได้มีร้ามกัน,ก,ก,นก,การชมกาสแลนแล้วละรูปพระพระบาง,างต่างๆที่ตรงนี้นะครับเดียวมาชะไบาท,ทางวัดส้างขึ้นบ้างมมน,นะครับทท่านผู้ชม e non si vede la pace e non si vede เครื่องเรียกว่าบางชุมเครื่องบางรุ่นบัตนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในนท้งี่ชมได้เห็นนี่นะครับท่านผู้ชมภาคนี้จะมีพลังนะครับมีพลังเพราะว่ามีดวงจิตดวงวิญญาณมีกระแสบุญมีบุญอยู่นะครับถ้าใครมาขอบุญตรงนี้หรือใครจะมาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับเกิดผลแน่นอนนะครับที่โบสถ์หลังนี้หรือมณฑลหลังนี้ นะครับพราเรากำลังสแกไนไปเรื่อยๆว่ารูปต่างๆที่นี่นะครับรูปปั้นต่างๆาต่งๆที่อยู่ที่นี่่ไนะครับ ผู้ชมฮะเดี๋ยวเราสแกนดูงแทนบนดูบ้างนะครับในรูปรต,ต,ต่างๆต่างๆจุดบนชั้นบนที่เป็นพ,พรประธานนะครับท่านผู้ชมชมในจอได้เลยครับจุดสีเขียวต่งตางๆนะฮะตรงนี้ที่เป็นร่างการินจุดยวงวิญญาณของท่านนะครับที่ประทรับอยู่หรืออยู่ในร่างที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมทำให้เห็นพร้อมกันนะฮะวัตถุมงคล หรือพุทธลูกหรือรูปองปู่จ้อยต่างนะครับมีพลังมีพลังมากนะครับท่านผู้ชมจะมีพลังแล้วก็มีดวงจิตวิญญาณที่อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมผมจะบอกให้ว่าท่านผู้ชมไหว้ที่นี่ก็ขอหนึ่งครั้งขอหนึ่งอย่างก็พอไม่ต้องขอเยอะแยะนะขออะไรก็พบทุกอย่างนะครับ,รบมีเทวดาปกปักรักษาเพื่อทียมะแมท่านมานครับ ผู้ชมฮะจะมีภาพีิวดาปักปักรักษานะเราขอเชิญชีิวดาที่อยู่ที่นี่นะครับเราขอภาพนี้เพื่อขยายให้ผู้ชมที่มาสแสวงบุญที่มาร่วมบุญมาร่วมปิดทองมาร่วมโมทนาต่างๆตรง,งนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอเอันนี้นะครับท่านผู้ชมได้นะหาชมย่างมากนะครับภาพแบบนี้ นะครับจะไม่มีที่ให้ชมทั่วไปถ้าเราไม่สกแกนบุญหรือเราไม่นะส่องบุญให้ผู้ชมได้ได้ชมจมน้ำจะไม่เห็นนะฮะนะฮะนี่ก็มีคนไปไหว้นะครับไปกาไปไหว้ยอยู่นะครับท่านจะอยู่ก็จะอยู่หะะ้างปลาองุ่ใหญ่นะดูเขาจะมาดูสีล้างข้างนี้ครับลงเอ่อาวถึงพื้นเลยนะจะถึงพื้นอันนี้เป็นคนที่ที่ปิดทองอยู่นะ อันนี้เป็นรูปปฏิหารที่เกิดขึ้นอยบาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมรูปปฏิหารนักศิธิ์ที่ไม่มีภาพอะไรในศิษยเลยตรงนี้นะครับมีไม่ภาพอะไรแต่เราสแกนได้ตรงภาพตรงนี้นะจะมีจะเห็นพร้อมกันนะครับบุญบารมีที่เกิดอย่างที่เขามาปิดทองนะ้ผู้ชมเนี่ยมาปิดทองเนี่ยเขาเขาก็จะได้อ่าเขาได้บารมีนะครับท่านผู้ชมเราถ้ามาจากทางไป น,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 นี่ครับที่กำลังปิดทองทุกองค์เป็นปู่ทวดปู่ต่างๆถึงกับปู่โตนี่ครับเป็นภาพปู่โตที่คนหลายคนก็ปิดทองกันอยู่นะฮะเราให้ผู้ชมได้ชมนะครับเป็นรูปปู่โตรูปนี้เป็นเป็นเด็กนะไม่ได้เกี่ยวเน่ยมจะไม่ได้ไม,ไ,มไม่เกี่ยว,วกับรูปนี้ นะคนี่เขากำลังิดนะจะปอดภาพนี้ผู้ชมได,ด้ชมระัินี่เลังปิดทองคนที่เขากำลังทำบุญรว่วมร่วมปิดทองเนี่ยเาปิดกับดวงจิตดวงวิญญาณท่านนดวงนี้ทะานดวงเดาท่านะ มันน่ท่ครับมาชมกตอนขาปิดทองแล้วก็่อยภาพนี้ได้ที่แนท่านเราปิด่นะครับ Obrigado. ผู้ตโตจะอยู่ในในรูปปั้นรูปเหมือนนะตรวพี่นี้เขากำลังปิดอยู่นะเราชมดูนะครับท่านนีงอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมสแกนจะจะไม่ติดอันนี้จะจะติดแต่รูปปั้นอันนี้มีจับ,บเขาด้วยเออจับเขาด้วยคุณพี่ครับขอบคุณีเยอะเลย เรา,ากำลังสแกนบุญคุณพี่กับหลวงปู่โตมาชมครับเขาจาบับคุณพี่อยู่นะมาชมสิครับหนึ่งเดียวเนี่ยเป็นไปให้เป็นดวงวิญญ,ญาณนลวงปู่ไปให้นั่นไปนะฮะพี่ข้าตับไปแล้วเห็นว่าเดอดเขียวนะฮะไม่มีอะไรทั้งที่เนี่ยไหมนะจะไมมีมีลูกเ,เขียวนี่คือเครื่องสกแกนดวงวิญญ,ญาณแล้ส่องบุญดูว่าท่านมีบุญบารมีเขาบอกว่า เดี๋ยวเนี่ยอแกนกิวิญญาณอืวิญญาณอยู่ที่เราไปปิดทองคอยรับรู้แต่ไม่ถ้าไม่มีเขาก็จะไม่จรเรื่องกูอยู่นะ่ยอันนี้ต้องรอยร่องรอยกินสุริยันกุัาราษาไม่ยืนไม่นรื่องทนเห็นไหมครับก็จะล่องรอยโดนมา ตรงนี้นมีมีภาพต่างๆขึ้นมาเลยมีจุดเ่นงที่เป็นระบบการหล่อที่ใช้การหล่อแบบอุตาหรรมแบบที่ทำในโรงง you